สี่แล้วครับ ผม สิมาเฮ็ดเฉาก๊วยสู่พี่น้องกินนะครับเด้อนี่ครับ แค่แรกเลยนะสวัสดี FC พระเอกว่าเซนนะครับเด้อมื้อนี้ผมอยู่กับน้องพ่อยลำดวนน้องบอยข้าบอยพ่อยลำดวนฟาร์มนะครับ ไปไสเขาก็สิถามหาอยู่บ่เซาครับเด้อ ดังไปทั่วบ้านครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเฉาก๊วยสู่พี่น้องกินนะครับมันร้อนครับอากาศร้อน หลังจากที่กลับมาจากเตะบอลอยู่อั่น แคมป์เพิ่นแคมป์อินเดียครับเตะกับสตาฟครับ แล้วสิมาเฮ็ด อันเฉาก๊วยกินนะครับพี่น้องอากาศมันร้อนหลาย บ่ได้เห็นหน้าพี่น้อง FC โดนแล้วก็ ฝากความคิดถึงไปหา FC ทุกๆคนนะครับเด้อนี่ พี่น้อง FC พระเอกว่าเซนพี่น้อง FC อ่าบาวบอยบาวข้าบอยพ่อลำดวนฟาร์มบาว โอเล่ที่ละพงสืบแร่นะครับหลายๆคนนะครับเด้อที่บ่ได้เคยถึงนำนะครับ FC ที่ติดตามอยู่ตลอดนะครับโอ้เป็นห่วงเป็นใยกันถ้าสอบถามกันมาตลอดนะครับ ไปไสไปไสนะครับโทรศัพท์ตายครับพี่น้องว่าแม่ <laughs> ไม่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปจักเที่ยครับเราบ่ค่อยว่างนะครับนะครับ ขออนุญาตหลายๆเลยครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำสู่อันนี้ไม่เฮ็ดเป็น ของหวานนะครับเนี่ย เย็นๆนะครับเนี่ยพี่น้องเฉาก๊วย อ่ะวันนี้ก็สิจงไว้จักสิบนาทีแล้วครับให้ เฉาก๊วยมันเข้ากันครับเดี๋ยว
บ่อันอันนี้พี่ได้สูตรมาได้ไส
มันสูตรมาแล้วใน YouTube
ว่าที่ว่าสิบนาทีนี่
อืม
คิดเองเนาะเขาบอก
อันคิดคิดเองเนี่ยกับบ่ฮู้แล้วว่าสิบ่ได้ไปโดนปานนี้ว่าสิทิ้งไว้จักห้านาทีครับพอดี YouTube เพิ่นบอกว่าสิบนาทีก็เลยเอานำเพิ่นนะครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับนี่ครับจะเรียกได้ครับพี่น้องเด้อแต่เบิ่งสิเป็นหน้าตาได้เลยถ้าติดตามชมตอนต่อไปนะครับเด้อเดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวถ่ากันจักสิบนาทีเลยพี่น้อง
เฉาก๊วยกับว่าตอนไหนนะครับแต่ผมเลือกตนได้ไปนี่แหละใบเตยนี่ หมดดีแล้วล่ะนี่ หมดดี <laughs> เอา
ต้มใส่กันเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งเลยครับ ขอดใส่กันในบาน
บัวนี่เขาให้ใส่ขั้นตอนไหน
ใส่น้ำน้ำกันกันนี่ล่ะพี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับพี่น้อง ในน้ำก็ได้ใบเตยนะโอเค
อืม
เอาผมหูแล้วครับว่าสิเฮ็ดแนวใดเนี่ย กันในวิธีการคนนะครับเฮาต้องคนอันอันยังตามเข็มนาฬิกาเด้อครับมันจึงกลายเป็นเฉาก๊วยคันเฮาทวนเข็มนาฬิกามันสิกลายเป็นรสดีเด้อครับพี่น้อง <laughs> นี่เกี่ยวหยังกันกับรสดีว่าผงเองรสดีบ่
อืม
โอ้ยเอาพี่น้องทาไว้จักสิบนาทีเด้อครับเด้อ
แต่ว่าเอาถ้าพี่ออกน้ำพี่ มันสิกลืนถ้าพี่ลงไปน้ำ
เคาะเคาะตะพี่นะครับอันอันเฮาบ่ตะพี่ออกมันสิเกาะตะพี่เข้าไปนำเด้อครับพี่น้องมันสิดูดตะพี่เข้าไปเป็นเฉาก๊วยเด้อครับ มันต้องเคาะนำเด้อครับมันสิเสด็จน้ำพี่น้อง ใส่ลง เอาทาก่อนบัดนี้ไปตั้งหม้อก่อน ไปเลยครับเด้อเดี๋ยว ต้มน้ำนี่ครับบัดนี้ ตอนต่อไปต้มน้ำนะครับต้มน้ำ
จากนั้นคนตลอดนะคะ คนตลอด
ต้มน้ำใส่ใบเตยน้ำมันจะเสียหอมนะครับพี่น้อง FC อันนี้เป็นวิธีขั้นตอนต่อไปเหรอครับต่อไปเฮากับมาพี่นะครับบัด มาคนเฉาก๊วยเด้อบัด คนอีกเที่ยนึงเพื่อบ่ให้มันติดก้นนะครับ
จังซี่บ่แล้วเฮาสิได้
ทีนี้เฮาก็สิเอาเฉาก๊วยไปลง อันนี้บางคนตามเข็มนาฬิกาของหันผมคมทวนนะครับมันจะเป็นรสดีผมต้อง
แต่ว่ามันก็เริ่มเข้าแล้วแหละ
เข้ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะพี่น้อง
แต่ว่าก็มีอีกวิธีหนึ่งแบบบ่ให้มันติดกดนะครับคือเราบ่ต้องไปนั่งทับมัน
แม่นเลยครับอันนี้ถูกต้องครับก็นั่งทำจะติด มาพี่น้องมามึงครับเลย มันนี้ก็สิเอาไปลงหม้อกระทะด้วยครับ มีไฟดับด้วยครับพี่น้องก็เลยต้องใส่กระทะเตาถ่านนะครับใส่ ยุคเก้าศูนย์นะครับพี่น้อง
มันฮ้อนแล้วบ่พี่นะ
ตะกี้ผมก็หุงข้าวยุคเก้าศูนย์ผมก็เฮ็ดอย่างนี้นะครับ ถามเดือดหน่อยนึงนะครับ โอ้เป็นได้กินแห้งเลยพี่น้องนี่สิ ว่าสิสดกับว่าหันสดว่ามันเพียงัวนะครับพี่น้อง
เบิ่งกันเดี๋ยวมันตุ่มน้ำปลาแดกพุ่นละ พุ่นน่ะ
เบิ่งมาเลย ได้กินแท้ครับได้กินพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้อง อ่ามันน้ำกำลังสิเดือดเด้อครับน้ำมันกำลังสิโมโหเด้อครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับ มันกำลังโกรธผู้ใดมาบ่จักน้ำครับกำลังฟดดดดดขึ้นมา วิธีการเฮ็ดนี่ ไปไป
สวัสดีครับพี่พี่มายืนได้พี่ เดี๋ยวจะสิลองกันพี่ป๊า
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย มาเตะบอลกับบ่ตัวบ่รอด
อืม
ฝากความคิดฮอดไปหา เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
พญาเนี่ย
ทำอะไรพี่
พญา เฉาก๊วยน้อง
ฮะ
เฉาก๊วยนมสดไม่มีเอานมพี่ละใส่
นี
จะมาพี่เอกสั่งไปกี่ตัว
่
อะไรนะ
สั่งไปกี่ตัวเสื้อ
สั่งไปสองตัวสี่ตัว
กี่ตัวใช่ไหม
อ่า
อยากแขนยาวพรุ่งนี้ผมมา
นี่บุ้ง บุ้งก็ใส่เสาไกวบ่เนี่ย
พี่ที
อันนี้
ไม่ตำ
บักสว่างเลยครับ เก็บเคียงอย่างนี้บ่อยากบอกบ่อยากพากมวยอะไรแบบนี้ครับพี่น้องพญาเด้อครับ จำลูกจำมันจะสวยโรงเรียน เอ่อพญา เพิ่นกำลังสิหวานนะครับกำลังสิโมโห เอาเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ตาปรุงตอนมันแล้วเฮา ไทยกับบ่ได้หรอกครับคลิปน่าสิเต็มแล้วครับแม่ม
บ่ทันเอาลงตัว
อืม พี่น้อง ต่อไปก็เป็นขั้นตอนน้ำเดือดนะครับน้ำมัน น้ำมันฟดแล้วเด้อครับนี่พี่น้องมันเดือดบุดๆแล้ว มาที่นี้เขาก็สิเอาน้ำเฉาก๊วยเทลงนะครับ ค่อยๆเทเลยครับพี่น้องค่อยๆเท อู้ดำปีๆเลยครับพี่น้อง
ดำแนวอื่นบ่ได้บ่ดำดำคือลือได้บ่
ดำเกลือได้อยู่ครับพี่น้อง
ดำคีรี
มันเป็นก้อนแสดงว่ามันบ่ทันได้เข้าเนื้อดีปานใดนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องคนตลอดเด้อครับพี่น้องคนไปเรื่อยๆนะครับ กระทะก็คือกันกับน้ำเฉาก๊วย พี่น้อง เอฟ ซี พระเอกซาเซิน
ใบเตยเนี่ยบ่แม่นเขาเจ้าเอาใส่น้ำเชื่อมมันซื่อๆแม่นบ่ครับ
จัก เขาบ่ทันได้ว่าจังใดเราใส่น้ำกันกับน้ำนี่
มันก็สิเป็นก้อนอยู่ในวุ้นบ่จ๊ะ
นั่นแท้แล้วเนาะ
อืม บ่เป็นหยังครับใส่ไปแล้วครับ
อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับเกียรติศึกษานะครับคนนี้ว่า
เราก็สิคนไปเรื่อยเนาะ
คนบุญนะครับจนกว่าสิได้ที่พุ่นนะครับก็สิได้เศร้าคน เปิดเบิ่งนั่นคือ คนจนกว่าน้ำมันเดือดนะครับ แล้วเราก็ต้องไปเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลย
คือว่าเต็มถาดเลยครับ บ่พอดอกสองถาดพุ่นล่ะ
ถาดพ่อบ่หล่นบ่ยัง
บ่พอครับ เทใส่ตัวเก่ามันนี่บ่
เทใส่ตัวนี้ก็ได้
ครับ
มันเริ่มเหนียวแล้วเนาะ อุ้ยมันเริ่มนอนกดแล้ว คือเหนียวจังซี่
เหนียวแล้วบ่นะน้ำมันหน่อยเพิ่นว่าจังได๋
อืมเหนียวดีที่เลย
เอาละพอแล้วละเท่านั้น
ว่ามันเดือดก่อนคนหนึ่งมาพ่อเนาะ อันเดียวคนจนกว่ามันสิเดือดเด้อครับแต่ว่าเดี๋ยวสิ จังว่ากันอีกเที่ยนึง
มันเหนียวแล้วล่ะ
ยืมไปยืมไป
น่ะ
คนจนกว่ามันเดือดเขาว่ะ
เจ้ายังบ่ครบอยู่เดือนหนึ่งน่ะเจ้าขายได้สี่กระปุก
เอาดูบัว
นี่มันเดือดแล้วเดี๋ยวนั้นมันฟดแล้วนะครับ
หาเงินเจ้าอีกก็สิครบ
นะ มันฟดแล้วมันสิไหม้ดิ
แม่นครับมันเดือดแล้วเด้อครับนี่
เอาละ
แค่แค่เก่าอยู่เนาะ
ครับ
เอาเงินใช้มาหมุนเด้อ
ว่างบันไดกัน
ข้างบันไดนะครับเนาะ
ผมว่างใส่บันไดครับว่างใส่หม้องอื่นมันสิ เออมันสิบ่
อู้ขึ้นหักถือเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หาผาเนาะ
เป็นครับ
แม่นครับอื่นเลย ครับแล้วแล้วครับพี่น้องประเทศนะครับใส่อันถาดเก่านะครับ ภาชนะเขาก็คือถาดตรงกลาง เออ โอ้ไฟก็ฮ้อนเพราะไฟได้พี่น้องนะ
คือจังว่าพวกเพิ่นสิเอาไฟบ่
ผู้ใดก็เอาไฟ
นี่มันสิเฮ็ดหยัง
กลัวอะไรวะ
แม่น
เอาไฟไปเลย ครับก็ประมาณนี้แล้วกัน
อ่ะ ไฟกำลังแห้งนี่เว้ย มืออยู่
ว่าเชิญนะครับ
อ้าว เป็นยังไงครับนี่บัดนี้
ต้มน้ำตาลครับพี่น้องหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นต้มน้ำเชื่อมล่ะครับ
เบิ่งจากสีสันนะครับพี่น้องโอ้คักหลายคักหลาย
ที่แรกผมใส่ผิดได้ครับนี่ไปเก็บมาแล้วครับ ใบเตย
เขาบอกท่านเขาบอกท่านใส่กระเช้ากล้วยเนาะ
แม่น ผมไปแกะออกจากเฉาก๊วยมา
<laughs> นี่ก็ทนเกียร์เอา ใช้เฉาก๊วยเป็นหรอวะ
ในตู้เย็นนะพี่แกแล้วผมครับผมที่เฉาก๊วย
ยกออกมาเลย
มันมาท่านได้เย็นเนี่ยเนาะ
บ่ต้องเย็นพี่จังได๋ก็